สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซลล์นินิวโตโยต้าป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะนินิวมาพร้อมกับรถสวยๆนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นไม่ได้เลยนะคะ นอกจากรถอเนกประสงค์ที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือรถ Veloz นั่นเองนะคะ ซึ่งจอดอยู่ด้านนี้เนี่ยจะเป็น Veloz รุ่น Smart นะคะ Veloz มีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากรุ่น Smart นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็รุ่นที่สองนะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ หนึ่ง สีขาว สอง สีแดง สาม สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ สี่ สีดำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมตัว Smart ไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อยหก แรงม้านะคะ เราจะพาไปชมด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มต้นจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะจะเป็นดำนะคะ แบบ piano black นะคะ ซึ่งดูแบบสปอร์ตนะคะ ในเอกลักษณ์ของ Veloz นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ Multi Reflector นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีกรอบเป็นโครเมียมด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะคะ อี บี ดี บี เอ นะคะ ช่วยเสริมแรงเบรกนะคะ มาครบครันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ พับแล้วก็ปรับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ ช่วยเตือนมุมอับสายตานะคะ ด้านข้างนะคะ และรุ่นนี้มาพร้อมกับอ่าราวหลังคานะคะอ่าทำให้รถดูแบบ ดูใหญ่ดูกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะอ่ามีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่น Smart เนี่ยไม่มีตัวเขาเรียกว่าคิ้วกันกระแทกค่ะ แต่ว่าเราสามารถติดตั้งให้ฟรีๆได้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็แจ้งทางเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ นี่เลยด้านหลังนะคะ ก็จะมาเริ่มต้นจากครีบฉลามนะคะครีบฉลามพร้อมกับราวหลังคานะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ กล้องมองด้านหลังนะคะอ่าสิ่งที่แตกต่างจากตัวพรีเมียมก็คือรุ่นนี้รุ่น Smart เนี่ยไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลัง แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ เราก็สามารถแต่งให้ฟรีๆได้เลยนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ และก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ โลโก้ Veloz นะคะ สวยๆด้านนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาจากโรงงานอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอย สอง จุดด้วยกันนะคะ และก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ดูแบบสวยมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่เลย ดูแบบ นั่งสะดวกสบายนะคะ เพราะว่านั่งได้แบบเขาเรียกว่าเจ็ดที่นั่งแบบนั่งสบายเลย แล้วเราจะปรับเบาะให้ดูนะคะว่าเราสามารถปรับเก็บได้เลยนะคะ เพื่อให้ดู ที่วางสัมภาระเพิ่มขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ ปรับด้านหลังนะคะ แค่เราดึงตรงนี้ขึ้นนิดเดียวนะคะ แล้วก็ผลักลงมาตรงนี้ได้เลย เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราจะพาไปด้านข้างกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันเลยนะคะ ขออนุญาตนั่งให้กับทางคุณลูกค้าดูนะคะ ว่าสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ นี่นิวสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นั่งแบบ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังของเรานะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะสองจุดนะคะ นี่เลย มีที่ชาร์จแบตนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เราไม่ต้องไปแย่งใครชาร์จข้างหน้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่นั่งแบบ กว้างสะดวกสบายนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ พร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ กับราคานะคะที่คุ้มค่ามากๆเลยราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลย ภายในตัวรถนะคะ เบาะนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เรียกว่าควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีจอนะคะ จอขนาด แปด นิ้วด้วยกันนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ และก็เป็น เขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ ชาร์จมือถือบนรถนะคะ โอเค รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเราพาไปแนะนำแคมเปญนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากพารีวิวตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะแนะนำแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถ Veloz นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ เดือนนี้เรามีแคมเปญพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ สามารถรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยผ่อนนานถึง หกสิบ งวดด้วยกันนะคะ แค่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีอุปกรณ์ของแถมตกแต่งนะคะ ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าสนใจก็ แจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนแต่งแบบไหนนะคะ เราแต่งให้ฟรีๆทั้งหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ภาคไหนนะคะ ก็เราสามารถซื้อออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเจ้าหน้าที่บริการทุกพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าส่งรถนะคะด้วยรถสไลด์นะคะ เรามีบริการทุกพื้นที่เลยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ